สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างโปรโมชั่นให้กับผู้ติดตามร้านค้าในแอป Shopee สำหรับผู้ขายนะคะ เราเป็นผู้ขายนะ แล้วก็ยอดติดตามผู้ติดตามเนี่ยยังน้อยนะคะ ดังนั้นแล้วเวลาที่เราจะสร้างโปรโมชั่นสำหรับผู้ติดตามใหม่ อ่า เราก็จะให้ส่วนลดเขาอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เราก็จะเข้าที่แอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะคะ แล้วเราก็จะมาที่คำว่าฉันด้านล่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ไปที่ร้านของฉันนะคะ อ่ะ โอเค รอสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วทีนี้เขาจะมี พอเข้ามาในร้านของฉันเสร็จแล้วนะ มาดูตรงนี้ Marketing นี่นะคะ Marketing Center คลิกเข้าไป เราจะเจอตรงนี้เครื่องมือส่งเสริมการขาย แล้วเราจะดูทั้งหมดมีอะไรบ้างนะ คราวนี้เราก็เข้ามา โอเค จะอยู่ในส่วนของ follow price นี้นะคะ เข้าถึงผู้ช็อปมากขึ้นนะ ตรงนี้นะ เราก็คลิกนะคะ โอเค เสร็จแล้วทีนี้มา follow price เราก็นี่สร้าง follow price ขึ้นมานะคะ เราจะสร้าง follow price จากนั้นกรอกข้อมูล เราจะกรอกนะคะ ชื่อโค้ด เราจะตั้งชื่อโค้ดว่า ผู้ติดตามใหม่ โอเค เวลาเริ่มนะคะ สิบสี่ กค อ่ะ โอเค สิ้นสุด สิ้นสุด สิบ มค อ่ะ เอา เอาตามนี้เลยนะ อืม โอเค ประเภทโค้ดนะคะ เดี๋ยวเลือก ขึ้นไหมเอ่ย อ่ะ โอเค มา ส่วนลด จำนวนส่วนลด กรุณาเลือกลดเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือ แคชแบ็ก อันนี้เราจะตั้งลดนะคะ กรุณาตั้งค่าส่วนลด อ่ะ ขออนุญาต <laughs> เพราะว่าราคาสินค้าก็จำนวนแบบว่านะ เท่านี้นะคะ เราก็กดบันทึก อ่ะ โอเค แล้วกรุณาตั้งยอดสั่งซื้อสินค้าขั้นต่ำ ขั้นต่ำ เราให้หนึ่งร้อยบาทเนาะ แล้วก็จำนวนที่ใช้ได้ อันนี้จำนวนโค้ดที่ผู้ซื้อสามารถใช้ได้ ให้ให้ใช้ได้อันเดียวนะ สินค้าที่ใช้ได้ก็คือสินค้าทั้งหมดในร้านนะ โอเค มีอะไรอีกนะ โอเค ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะ บันทึก เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตั้งโปรโมชั่นนะสำหรับผู้ที่มากดติดตามร้านค้าเป็นผู้ติดตามใหม่ของเรานะคะ ก็ให้เขาซื้อหนึ่งร้อยแล้วก็เราลดห้าบาทนะโอเค อันนี้เป็นส่วนลดของร้านค้านะคะอ่ะหมดอายุวันไหนเราดูได้ไหมอ่ะกำลังดำเนินการยังไม่มีนะคะ เพราะว่ามันขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ตอน สิบสี่ ยี่สิบห้า เขาจะเริ่มใช้ตอน สิบสี่ สามสิบสอง นะทุกคนเขามีเวลาบอกอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำส่วนลดให้ลูกค้าผู้ติดตามใหม่เลยนะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็ย้อนกลับไป ย้อนกลับไป เรียบร้อยสำหรับการตั้งค่าของอ่าการให้ส่วนลดลูกค้าผู้ติดตามใหม่สำหรับร้านค้าใน Shopee นะคะ